เราจบการตลาด
ครับ
ถ้าไปเป็นทำงานเงินเดือนเนาะหรือไปเป็นธนาคารแคชเชียร์เหมือนที่เราอยากเป็น ตอนนั้นน่าจะ 15,000หนูผ่อนวีออนแล้ว
ครับ
8,000 ไม่เหลือพอให้พ่อให้แม่ละ เลี้ยงบรรดาดูตัวเองอีก 7,000 บาทนั่งรถไปทำงานยังไม่พอเลยค่าน้ำมันคือสุดท้ายคุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ลอง เข้ามาศึกษาพระ
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพีครับวันนี้ผมก็มาตามคำเรียกร้องของ FC นะฮะหลังจากที่ผมลงเซียนพระไปในช่องของผมนะครับก็เริ่มมีกระแสคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ไปหา นางฟ้าแห่งวงการพระเครื่อง ผมก็เอ๊ะนางฟ้าแห่งวงการพระเครื่องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับมีอยู่คนเดียวนะครับน้องดาหลวงปู่โตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหต้องบอกเลยว่าฉายาเนี้ยน่าจะ มี FC มาคอมเมนต์แล้วเราแบบโอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ต้องเรียกเราขนาดนั้นใช่
ก่อนอื่นเลยครับคุณดาพื้นเพจริงๆแล้วเนี่ยคุณดาเป็นคนที่ไหนเกิดที่ไหนยังไง
ก็เป็นคนกรุงเทพนี่เลยค่ะใช่พื้นเพก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีเชื้อสายจีนแต่เรานับถือศาสนาพุทธ
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นอากงอาม่าก็คือมาจากเมืองจีนเลยโลสำเภามาแบบนั้นเลยใช่ค่ะ
แล้วชีวิตวัยเด็กเนี่ยตัวตนคุณดาสมัยตอนเด็กเอาผสมหมดเลยนะเป็นเด็กยังไงเด็กตั้งใจเรียนเด็กเนิร์ดใส่แว่นหนาหรือกากันเลย
โอ้ก็ไม่ได้ถึงกะกะกันแต่เป็นแนวแก่นแก่น ทอมทอมแบบนั้นเลยแก่นแก่นใช้คำว่าแก่นแก่นมากกว่าในตั้งแต่สมัยมัธยมประถมเนาะ
ครับ
ก็จะแนวแบบแก่นแก่น แกล้งเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนมาแกล้งเรานะแกล้งเพื่อนแล้วก็แบบหัวโจกอะไรประมาณเนี้ย
แกล้งเพื่อนนี่รวมถึงแกล้งเพื่อนผู้ชายด้วยป่ะหรือ
ก็รวมด้วยนะก็คือจะไม่ยอมคือในยุคเรายุคนั้นเนี่ย เราเรียนโรงเรียนวัดเนาะผู้ชายก็ชอบมาแกล้งผู้หญิงเนาะในยุคนั้นเราปฏิเสธไม่ได้มันชอบมาเปิดกระโปรงหรืออะไรเราก็จะแบบ เอาคืนอะ
ครับ
ไม่ยอมใช่สู้กับผู้ชาย
แสดงว่าพื้นฐานนิสัยวัยเด็กของคุณดานะฮะเจ้าหญิง นางฟ้าแห่งวงการพระเครื่องตอนเด็กเป็นสายลุยนะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ใครเป็น FC รู้ไว้เลยนะตัวตนวันนี้แล้วตอนช่วงประถมก่อนเลย ตอนนั้นเนี่ยความฝันวัยเด็กโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เอาเรื่องจริงเลยเหรอประถมคือเราเด็กเนาะ
เอาเรื่องจริงดิเอาเรื่องจริงดิ ครับ
อยากเป็นแคชเชียร์ <laughs> อันนี้ไม่เคยบอกใครนะคือแบบตามห้างอะ
ครับ
เฮ้ยเราดูแบบแคชเชียร์หรือเป็นสาวธนาคารอะไรอย่างเงี้ยในวัยเด็กคือแบบอยากแบบคอยนับเงินอะไรอย่างนั้นในวัยเด็กนะถ้าแบบเราไม่รู้เรื่องอะไรตอนนั้น
เห็นภาพลักษณ์เฮ้ยใส่สูท
ใช่
นั่ง
นับเงินอะไรอย่างงี
กดตุ๊กตุ๊กตุ๊กมันดูเท่ดูสบาย่
้ใช
ความฝันอยากเป็นแคชเชียร์แล้วมีใครเป็นไอดอลในช่วงนั้น ไอดอลเนี่ยหมายถึงว่าดารานักร้องศิลปินหรือวงการไหนก็ได้ที่เรามองเป็นไอดอลตอนเด็ก
คือจริงๆนะตอนวัยเด็กอ่ะเราไม่มีใครเป็นไอดอลเลยแล้วเราก็ไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะเป็นเหมือนใครหรืออะไรเราเติบโตมาด้วยความที่เราเป็นตัวของเราเองนั่นแหละ
ครับ
ใช่ก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆด้วยฐานะครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยเนาะ คือคุณพ่อคุณแม่ก็ค่อนข้างที่จะฐานะปานกลาง
ครับ
คุณแม่ขายอาหารตามสั่งก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยถามว่าใน1สัปดาห์เนี่ยคุณแม่ขายทุกวันไม่มีวันหยุด ด้วยความโชคดีดามีพี่สาวกับพี่ชายที่ห่างกัน12ปีกับ10ปี
ครับ
จึงทำให้ดาเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่อย่างอื่นนอกจากเรียนอย่างเดียว ตรงจุดที่เขาเหนื่อยเขาล้างจานเขาเก็บร้านกันเรามีพี่เราคอย support ตรงนั้นด้วยความที่เราเป็นน้องเล็ก
ครับ
เราเลยทำหน้าที่ของเราเนี่ย เรียนให้ดีเพราะคุณแม่พูดเลยว่า ไม่มีเงินทองให้ไม่มีมรดกให้
ครับ
แต่สิ่งที่มีให้นั่นก็คือการศึกษาท่านบอกว่าอยากให้เราเรียนให้จบเพื่อให้ใครไม่มาดูถูกเราเพราะแม่ดาเนี่ยจบแค่ป
ครับ
.2 คุณพ่อจบป .7 คุณแม่เขาเลยมองว่าการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะคนในยุคนั้นน่ะไม่มีเงินไม่มีโอกาสได้เรียน คุณพ่ออยากเรียนมาก
ครับ
ป .7 ก็ต้องออก
อืม
ก็เลยทำให้เราโฟกัสอย่างเดียวคือการเรียนในตอนนั้น
อืม ก็คือพูดง่ายว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีชีวิตที่ว่าไม่ได้เรียนสูงทั้งคู่
ใช่
ก็เลยในเมื่อตัวเองไม่ได้เรียนสูงเนี่ยก็เลยตั้งความหวังว่าถ้ามีลูกเนี่ยอย่างน้อยลูกต้องเรียนสูง
ถูกต้อง
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คาดหวังกับลูกสาว มีพี่ชายสองคนใช่ไหม
พี่ชายคนหนึ่งพี่สาวคนหนึ่ง
แล้วเราก็เป็นลูกคนเล็ก
ถูกต้องค่ะเป็นลูกหลง
คุณพ่อ คาดหวังให้เราเรียนให้สูงนะครับแล้ว ช่วงเด็กๆนะครับด้วยพฤติกรรมที่ว่าค่อนข้างจะทะโมนทะโมน
แกร่น
เคยมีวีรกรรมไหนที่แบบ ไปเล่น แผงๆกับเพื่อนหรือคนเดียวแล้วเฉียดตายเกือบบ้านไหม้ไฟดับมีวีรกรรมอย่างนั้นไหมตอนเด็กที่จำได้
คือวีรกรรมอย่างนั้นไม่ค่อยมีส่วนใหญ่สมัยเรียนเนี่ยยอมรับตรงๆเลยนะ คือคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะยังไม่รู้
ครับ
ชอบโดดเรียน
เอาแล้ว
นั่งรถเมล์สุดสายจำได้เลยกับเพื่อนแก๊งตอนพอมัธยมแล้วเราก็ยังคงแก่นอยู่
ครับ ครับ
เรียนหญิงล้วนเรียนโรงเรียนสตรีอัปสรสวรรค์หญิงล้วนก็จะแก่นๆเพื่อนในกลุ่มก็จะมีกัน
ครับ
3-4 คนเฮ้ยวันนี้ไม่เข้าเรียนอ่ะนั่งรถเมล์เล่น นั่ง84ยันสุดสายอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดสายของ84ตอนนั้นน่าจะเป็นนครปฐมมั้ง
ครับ
สาย4สาย5คือแบบด้วยวัยเด็กเราก็แบบแก่นเนอะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจำได้เลยนะไม่เคยลืมเลยก็คือ เราเรียนยังไงเราไม่ได้เป็นคนที่ตั้งใจเรียน
ครับ
100% ไม่ใช่เด็กเนิร์ดเลยแต่เรารู้วิธีในการที่เราจะเอาตัวรอดได้เรียนยังไงให้เราเรียนผ่านไม่ใช่เราโดดจนเราไม่มีสิทธิ์สอบไม่ใช่เราทำยังไงให้เอาตัวรอดนั่นคือสิ่งหนึ่งคือดามองว่ามันเลยทำให้ดารู้จักการเอาตัวรอดมั้ง
ครับ ครับ
ในสังคมเนอะในโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียกว่ามีกลิ่นอายแห่งความเป็นเซียนตั้งแต่เด็กท่านผู้ชมเซียนหมายถึงว่าเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ไม่เสียโดดจริงเกจริงเที่ยวจริงแต่ฉันไม่เสียการเรียน
ถูกต้อง
ใช่ไหม ทำอะไรก็ได้อยากทำทำไปตามวัยเราแต่ก็อยู่ในสิ่งที่พ่อแม่คาดหวัง
ถูกต้อง
ไม่ได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจ
ใช่ไม่มีนะก็คือถามว่าถ้าสมมุติ
หรือมีแต่ยังไม่ได้เล่า เอาขอวีรกรรมเจ็บเจ็บสุดๆในตอนเด็กที่ทำแบบเจ็บเจ็บอาจจะทำในบ้านทำกับคนอื่นนะ
เจ็บสุดๆไม่มีแต่ส่วนใหญ่ชอบจะทะเลาะกับพี่ชาย
ยังไงเคยแกล้งพี่ชายไปแก้แค้นพี่ชายยังไงไหม
คือ ทะเลาะกันรุนแรงด้วยความที่พ่อก็จะตามใจเราส่วนคุณแม่ลูกคนจีนก็จะ ค่อนข้างที่จะรักพี่ชาย
ครับ
เราก็จะมีปมในวัยเด็กตอนนั้นว่าแบบเฮ้ยเรา แม่ไม่รัก
ครับ
อะไรอย่างนี้แต่พอตอนนั้นเป็นวัยเด็กเนาะก็ทะเลาะกับพี่ชายทะเลาะหนาปลาของอะไรบีบคอกันขนาดนั้นเลยน่าจะเป็นครั้งเดียว
อ่า
แล้วก็เลยทำให้เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความเป็นพี่น้องอ่ะไม่ว่าวันเวลามันผ่านไปนานขนาดไหนนะคะไม่ว่าจะโกรธกันด้วยเรื่องอะไรสุดท้ายสายเลือดก็คือสายเลือด
ครับ
ตัดกันไม่ขาด
อืม
ก็เลยตั้งแต่นั้นก็แทบไม่ได้ทะเลาะกันเลยแล้วก็มองว่า พ่อแม่เฝ้ามองเราแหละไม่ว่าเราจะโตขนาดไหนไม่ว่าดาหรือใครก็แล้วแต่เรายังคงเป็นเด็กของพ่อแม่
ครับ
ทุกวันนี้ดาก็ยังโดนดุโดนด่าอยู่
ไม่ว่าเราโตแค่ไหนนะครับในสายตาพ่อแม่ก็ยังเราก็ยังเด็กเสมอ
ใช
นะทุกวันนี้ผมแม่หัวงอกหมดแล้วนะฮะแม่ยังมาคอยหาว่าผมเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ
่
มาถึงช่วงวัยรุ่นแล้วขยับมาอีกเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องอื่น ช่วงเมื่อกี้ประถมนะประถมเนี่ยคุณดามีแคชเชียร์ พนักงานธนาคารเป็นไอดอล เอาวัยรุ่น15 up ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ไอดอลเราเปลี่ยนหรือยัง
คือในตอนนั้นเนี่ยเราไม่เคย คิดอะไรเลยนะพูดจริงๆว่าไม่ได้คิดเลยจริงๆว่าเฮ้ย โตไปเราอยากจะทำอะไรแล้วเราอยากจะไปทำอะไรหารายได้เสริมในตอนมัธยมหน้าที่ของเราคุณแม่คุณพ่ออย่างเดียวเลยคือตั้งใจเรียนอย่างงานที่บ้านหนักมากๆคุณแม่เหนื่อยมากๆถามว่าแทบไม่เคยได้ไปเที่ยวเลยนะ
ครับ
ไปเที่ยวเหมือนเพื่อนๆไปเที่ยวสวนสัตว์ไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวที่แบบทะเลคือน้อยมากจริง
อืม
สุดท้ายแล้วคือคุณเราไปเที่ยวไหนสำเพ็งบิ๊กซีโลตัสตลาดบางแคที่คุณแม่ต้องไปซื้อกับข้าวเพื่อ มาขายอาหาร
ครับ
คือคุณแม่เป็นคนที่สู้จริง
อืม
เราได้ความขยันอดทนมาจากคุณพ่อคุณแม่เลย
ครับ
คุณแม่ตื่นเช้ามาขายโจ๊กก่อน ขายโจ๊กเด็กนักเรียนประถมเสร็จ
ครับ
ก็ช่วงสายเริ่มขายอาหารตามสั่งเบ็ดเสร็จจบยัน 2 ทุ่ม สมัยเด็กๆอ่ะตอนเราเรียนเนี่ยเราอายนะด้วยความเราเป็นเด็กว่าแบบ ก็จะชอบโดนเพื่อนล้อว่าเฮ้ยแม่ขายข้าวอยู่ปากซอยหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราโตขึ้นเราบอกเลยเราโคตรภูมิใจเลย
ครับ
เพราะบ้านเราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยแต่สุดท้ายเรากลับบ้านไป
ครับ
เราไม่เคยอด เราอยากกินอะไรก็ได้และสิ่งหนึ่งที่คุณแม่บอกก็คืออยากกินอะไรทำเอง
ครับ
จึงทำให้ดาสามารถทำกับข้าวอาหารตามสั่งเป็นหมด
อืมโอ้โห
เราไม่ได้แบบชีวิตเราตั้งแต่เด็กไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ครับ
ไม่ได้เติบโตมาแบบลูกคุณหนูมันเลยทำให้เรารู้จักใช้ชีวิต และใช้ชีวิตให้เป็นด้วย
อืมโอ้โหนี่ฮะ ปลูกฝังมากับสภาพแวดล้อมที่ต้องลงมือทำนะครับคุณพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงมาแบบพ่อแม่รังแกฉัน
ไม่เลย
พ่อแม่เลี้ยงมาแบบว่าต้องมีประสบการณ์ต้องลงมือทำนะครับมันถึงค่อยๆตกผลึกมาค่อยๆเก็บเกี่ยวความเข้มแข็ง แล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ต่างๆมางั้นผมถามคำถามใหม่เมื่อกี้บอกไอดอลไม่มีเพราะช่วงนั้นช่วยแม่นะครับผมถามใหม่งั้นเอาสิ่งที่เราชอบตอนวัยรุ่นแล้วกัน อย่างยกตัวอย่าง อย่างผมช่วงวัยรุ่นเนี่ย ผมดูพี่ตะเล่นเด็กเสเพเฮ้ยแม่งเท่ว่ะอยากเป็นดาราอะไรเงี้ยอย่างคุณดาไปมีความชอบอะไรผมถามใหม่
อ่ะถ้าอย่างความชอบเลยนะอันนี้แบบว่าอาจจะตลกนิดนึงก็คือตอนนั้นอยากเป็นนักข่าว
อ่าอ่าอ่า ครับ
พระราชสำนักด้วย คือชอบดู
โอ้
แล้วก็แบบอยากมีบุคลิกแบบนั้นอยากพูดให้ชัดถ้อยชัดคำแบบนั้น
ครับ อืม
นั่นคือในวัยเด็กนะ
ครับ
ที่อยากทำตรงนั้นแล้วก็พอโตขึ้นมานิดนึงก็แบบอยากทำเกี่ยวกับโฆษณา
อืม
มันเปลี่ยนตลอดเด็ก
เอาตอนที่อยากทำเป็นนักข่าวก่อนสมมติตอนนั้นที่อยากเนี่ยเคยมองกระจกแล้วซ้อมตัวเองไหม
เคย
อ่ะ
จุดที่ชอบซ้อมคือแบบเวลาตอนอาบน้ำ
ครับ
มากกว่าหน้ากระจกก็คือตอนอาบน้ำจะซ้อมพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ ทำไม่ได้
ท่านผู้ชม วันนี้ผมบอกแล้วผมไม่มาคุยเรื่องพระนะ ผมไปหาเซียนพระมาแต่ผมไม่คุยเรื่องพระเพราะรายการผมเนี่ยเจาะลึกถึงตัวตนของแขกรับเชิญว่าเขาเป็นคนยังไง วันนี้เราไม่เอาข่าวราชสำนักหรอกเราเอาข่าวว่าวันนี้ รายการโอ๊ค วีไอพีมาสัมภาษณ์เนี่ยคุณลองรับบทพิธีกรต่อหน้ากล้องสิ ว่าวันนี้ผมมาสัมภาษณ์คุณ คุณลอง
ให้หนูเป็นพิธีกร
คุณลอง ที่คุณเคยชอบตอนนี้ว่าบทพูดที่คุณซ้อมหน้ากระจกอ่ะคุณลองเอามาใช้ในวันนี้สิสักหน่อยหนึ่ง
หน่อยนึงเหรอคะ
เปิดรายการ
เปิดรายการเลยสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรายการนะคะโอ๊ค VIP นะคะวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะก็เป็นคุณดา DM หลวงปู่โต๊ะค่ะประมาณนี้ได้ปะ
โอ้โห
จริงๆไอ้จุดที่เราชอบตอนเด็กอะเราได้มาใช้จริง ในสายงานของเราเหมือนกันนะตอนที่เรามาทำ
ครับ
YouTube
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเฟซทำรีวต่างๆ
จะบอกนะครับท่านผู้ชมเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะฮะที่พูดในห้องน้ำวันนั้นที่ซ้อมในวันนั้นเมื่อประมาณ หลายสิบปีกลับไป วันนี้ใครเปิดไปใน YouTube ในเพจน้ำไหลไฟดับ
ใช่
ผมติดตามดูโอ้โหคุณดาพูด นี่คือการ ตามแรงบันดาลใจที่เราอยากเป็นตอนนั้นจริงๆนะฮะ แล้วก็อีกนักข่าวแล้วอีกอันนึงอะไรนะเมื่อกี้
อะไรนะคะ
อีกอันต่อจากนักข่าวอะไรนะ
อ๋อโฆษณาก็อย่างเช่นแบบว่าตอนเด็กๆอ่ะมีโฆษณาแล้วจริงๆอาชีพที่อยากเป็นจริงๆอ่ะก็คืออยากเป็นแอร์โฮสเตส
เอาโฆษณา ครับ
เพราะตอนนั้นอ่ะมันหูย นางฟ้าในฝันผู้หญิงก็ต้องไปเป็นและที่สำคัญเงินเดือนดีเราสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้
เท่เท่ เท่ ครับ
แต่สุดท้ายเราไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราฝันเลย เพราะคุณพ่อชี้ทางก่อนแล้วว่าเรียนจบปุ๊บเราจบการตลาด
ครับ
ถ้าไปเป็นทำงานเงินเดือนเนาะหรือไปเป็นธนาคารแคชเชียร์เหมือนที่เราอยากเป็นตอนนั้นน่าจะ 15,000หนูผ่อนวีออนแล้ว
ครับ
8,000 ไม่เหลือพอให้พ่อให้แม่ละ เลี้ยงบรรดาดูตัวเองอีก 7,000 บาทนั่งรถไปทำงานยังไม่พอเลยค่าน้ำมันคือสุดท้ายคุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ลอง เข้ามาศึกษาพระ
นี่แหละมาสู่คำถามนี้ท่านผู้ชม เผื่อเพื่อนๆ เพิ่งมาเจอคุณดา ตามเพจตาม YouTube แล้วยังไม่รู้จักตัวตนนะครับ ผมไปดูคลิปหนึ่งคุณดาไปเดินท่าพระจันทร์ ย้อนกลับไปอดีตไปเดินแล้วคุณดาบอกพ่อเคยมาตรงนี้พ่อเคยตรงนั้นนี้และผมก็คงคิดเหมือน FC ทั่วๆไปขอโทษนะฮะแล้วพ่อคุณใครนี่คิดเหมือนกัน
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็นคำถามที่เจอเยอะมากมีคนที่ทันยุคคุณพ่ออย่างคนบนพันทิพย์เซียนที่อายุแบบ
พ่อคุณเป็นใคร ครับ
อย่างพี่ต้นท่าพระจันทร์
ครับการต้น
พี่บอยท่าพระจันทร์ตอนนั้นคือเด็กๆแต่คุณพ่อหนูคืออายุประมาณ40กว่า
โอ้โห
ในยุคนั้น นึกออกใช่ไหมคะก็คือเป็นยุคเปลี่ยนถ่าย
ครับ ครับ
ก็จะทันหลายๆคนจะทันคุณพ่อแต่คนที่เป็นเซียนยุคใหม่จะไม่รู้จักคุณพ่อดาก็จะมีฉายาในวงการเป็นกรรมการหลวงปู่โต๊ะนะคะตั้งแต่ดาแบบเบาะเลยแรกเกิดเลยก็ชื่อว่าแมวท่าพระจันทร์
ครับ แมวท่าพระจันทร์
หรือบางคนเรียกกันว่าแมวเก้าชีวิต ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าตอนคุณพ่ออายุ40เนี่ย พี่บอยพี่ต้น
พี่ต้นท่าพระจันทร์แฟนพันธุ์แท้เหรียญ
เพิ่งเริ่มเข้าวงการ
ใช
อ๋อ
่
ก็แสดงว่าคุณพ่อนี่รุ่นป่าพยับไหมหรือว่าแก่กว่า
เด็กกว่าค่ะ
ป่าพยับ
เด็กกว่าแต่ก็จะทันป่าในยุคนั้นทัน หลายๆคนที่ พี่หมึกท่าพระจันทร์ทุกวันนี้พี่หมึกยังน่ารักมากเจอดาทีไรก็จะถามถึงป๊าป๊าตลอดว่าป๊าป๊าเป็นไงบ้างทุกวันนี้ป๊าป๊าวางมือแล้วนะคะก็คือ
ครับ
พี่ชายกับดาให้เงิน เดือนคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้คุณพ่อวางมือได้ตั้งแต่อายุ60แล้ว
ครับ
เพราะเราอยากให้คุณพ่อเนี่ยจริงๆคนมองอย่างนี้นะคะพี่โอว่าอาชีพเล่นพระเนี่ยสบายๆ
ครับ
ไม่ต้องเครียด ได้เงินเยอะจริงๆไม่ใช่นะ
ครับ
อย่างคุณพ่อเนี่ย เปิดที่พญาไม้นั่งร้อนๆริมถนนนะและเขาเป็นหลายโรคหัวใจเบาหวานความดัน ด้วยความที่เราเป็นลูกอะเราทนให้พ่อไปนั่งอย่างนั้นไม่ไหวแล้วแหละแล้วก็ทั้งที่เป็นอาชีพที่เขารักเนาะ
ครับ
ก็เลยบอกป้าเลิกเถอะแล้วเราขายเล็กๆน้อยๆเบ็ดเตล็ดไปในเว็บในเน็ตก็พอแหละ
ครับ
ก็เป็นที่มาที่คุณพ่อคุณแม่ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิต ไม่ต้องทำงานแล้วค่ะ
ยุคบุกเบิกคุณพ่อขายอย่างนั้นเลยเนาะสมัยก่อนนู้นนะฮะมันยังไม่มีเว็บไซต์ไม่มีอินเทอร์เน็ต
ไม่มีค่ะ
ยุคบุกเบิกคุณพ่อคือวางอย่างเงี้ย
ใช
ตาก่แดดตากลม ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ เริ่มจากเป็นแผงลอยแล้วก็มามีตู้
ครับ
คือในยุคสมัยก่อนเนี่ยวงการพระก็จะค่อนข้างที่จะ นักเลงเนาะ
ครับ
มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบแหละถ้าคนที่ทันในยุคสมัยก่อน
ครับอ่ะเมื่อกี้มาพูดค้างไว้ถึงคุณพ่อบอกว่าอยากจะให้ เข้ามาสานต่อเรื่องพระเครื่องอยากจะให้ลูกสาวคนนี้ ที่ผู้หญิงกับพระเครื่องจริงๆมันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อย
ห่างกัน
ห่างกันนะครับแต่คุณพ่ออยากจะให้ลูกสาวคนนี้ เอ๊ะพี่ชายอ่ะคุณพ่อดึงมาทำพระเครื่องไหม
ใช่พี่ชายก็เล่นสายหลวงปู่โต๊ะเหมือนกัน
อ๋อ พี่ชายเข้ามาก่อนแล้ว
เข้ามาก่อนนานแล้วเพราะว่าโตกว่าเรา10 ปีแล้ว
พี่สาวอ่ะ
พี่สาวเป็นแม่บ้าน
ส่วนคุณดาเนี่ยยังตามหาตัวตนตามหาฝันตามสไตล์วัยรุ่นคุณพ่อชวนเข้ามา แล้วยังไงต่อฮะเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนนั้นนะคะก็คือดาขายเครื่องสำอางตั้งแต่เรียนแล้วล่ะ แล้วพอเรียนจบเราก็จะคิดว่าเราจะขายเครื่องสำอางต่อตอนนั้นดาผลิตสบู่ด้วย
ครับ
ส่งดอนเมืองคือเราเป็นคนทำอะไรเราตั้งใจ เราเดินหาร้านเพื่อส่งสบู่มหาดถ้าพี่ FC ทันในยุคนั้นที่ดามหาลัยเนี่ยสบู่มหาดคือแบบพีคมาก
ครับ
กวนเองต้มเอง ใส่แพ็กเกจเองไปเดินฝากขายตามตลาดนัดดอนเมือง
ครับ
และจนถึงจุดจุดหนึ่งคุณพ่อบอกว่าลองเลือกดูถ้าเหยียบเรือสองแคมจะทำไม่ได้ดีสักอย่าง
ครับ
ดาเลยตัดสินใจไม่ขายเครื่องสำอางยกเลิกแผงตลาดนัดเลย
ครับ
แล้วก็ตั้งใจมาศึกษาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะไปกราบฝากตัวเป็นศิษย์ที่วัดประดู่ฉิมพีค่ะ
ตอนคุณดาไปหลวงปู่ อยู่ยังอยู่ป่ะ
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่อยู่อ๋อไปกราบที่
ใช่ไปกราบที่วัดประดู่ฉิมพี
อ๋อครับ
เมื่อ11 ปีที่แล้ว
ไปขอบารมีท่าน
ถูกต้อง
ถ้าลูกมีบุญก็ขอให้
ขอให้ทำอาชีพนี้ยึดถือเป็นอาชีพได้และขอให้มีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่มีกินมีใช้เพราะตอนนั้นถือว่าเราก็อยู่ในครอบครัวที่ก็ลำบากเหมือนกัน
ครับ วันนั้นจำได้ไหมตัวเองอายุเท่าไหร่
21 ค่ะเรียนจบเลยใหม่ๆใหม่ๆเลยป้ายแดงบัณฑิตป้ายแดงเลยจบการตลาดบพิตรพิมุขจักรวรรดิราชมงคลค่ะ
จบอะไรมาฮะ โอ้ท่านผู้ชมฮะจบการตลาดสดสดร้อนๆมีไฟเต็มที่พ่อบอกเลี้ยวมาทางนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช
<laughs> เลี้ยวมาทิ้งทุกอย่างแต่มาเริ่มตรงนี้มาเริ่มในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของผู้ชายก็ทำกัน
่ ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ครับ
จากติดลบเลยก็ว่าได้ไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้อะไรใดๆทั้งสิ้นรู้แค่ว่าปิดเทอมคุณพ่อให้มาเฝ้าตู้พระให้200
ครับ
300ตอนปิดเทอมรู้แค่นั้นเอง
อ่ะ พอเข้ามาอยู่ใน วงการพระเอาเริ่มแรกก่อนเลยนะฮะ ผ่านไปสัก1 สัปดาห์เนี่ย เริ่มบอกตัวเองเรื่องว่าเฮ้ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ตอนนั้นยังบอกตัวเองไปต่อเพราะใน1 สัปดาห์แรกเนี่ย จับทางไม่ได้คุณพ่อให้พระหลวงปู่ดู โสธร หลวงพ่อเยอะมากมาลงในเว็บยูอมูเลต
ครับ
โดยที่ให้เรากินหัวคิว
ครับ
องค์ละ300 500 1,000และอาทิตย์หนึ่งเรามานั่งคิดพี่โอ๊คเรายึดเป็นอาชีพไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเรายังพึ่งใบบุญคุณพ่อแบบเนี้ยเราจะยึดเป็นอาชีพได้ไงในเมื่อคุณพ่อต้องคอยให้อาหารปลาเราทุกวันทุกวันทำไม่ได้จึงตัดสินใจมองหันหลังไปเจอพี่ชายพี่ชายตอนนั้นก็ถือว่ามีชื่อเสียงในวงการหลวงปู่โตะ
อืม ครับครับ ครับ
พี่หนูจริงๆชื่อจริงๆที่เราเรียกกันในครอบครัวชื่อว่าเหน่ง
พี่เน่ง
ว่าเฮเหน่ง สอนหนูดูหลวงปู่โตะหน่อยเฮ้ย เอาจริงเหรอมันยากนะ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีคือเรามีคุณพ่อกับพี่แล้ว ที่มีพระหลวงปู่โตให้เราดูเยอะมากและเรามีเฉลย นาธนะตรงจุดนี้มีเนื้อเกินเหรียญต้องดูรอยตัดอย่างนั้นอย่างนี้จึงทำให้เราค่อยๆศึกษา
ครับ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนนะโลกมันหมุนเร็วมาก3 เดือนแบบหนึ่ง6 เดือนแบบหนึ่งแต่ไม่มีวันไหนเลยที่เราท้อ
อืม ครับ
เพราะเราเริ่มจากมีรายได้เดือนหนึ่ง 3,000 5,000 ค่อยๆขยับเป็น 7,000 10,000 20,000 30,000 ขึ้นมาเรื่อยๆด้วย
ครับ
ความชำนาญมากขึ้นอายุงานที่มากขึ้น
ครับ
และความที่เราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ตรงนี้มีประโยคนึงที่คุณดาพูดเมื่อกี้ท่านผู้ชมเป็นเรื่องดีนะผมขอกลับเอามาขยายความนิดนึงคุณดาบอกว่า เริ่มต้นด้วยการ ขายผ้ากินหัวคิวของพ่อองค์ละ300 500 200อยู่สักพักหนึ่งแล้วเกิดความคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่
ไม่ใช่
เราจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่ได้
ถูกต้อง
เราต้องโตขึ้นถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
เพื่อนๆครับความคิดของคุณดาได้ดีมากวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะไม่เกี่ยวกับพระหรอกงานที่คุณทำถ้าคุณยังเป็นเซลล์ก็ลองขึ้นมาเป็นผู้จัดการสิใช่ไหมลองตั้งเป้าเป็นช่างซ่อมรถลองขึ้นมาเป็นเจ้าของอู่ดู เหมือนที่คุณดาบอกว่าฉันจะมากินหัวคิวพ่อไม่ได้ฉันต้องเรียนรู้เลยกระโดดเข้าไปเต็มตัวเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพื่อจะขึ้นมาเป็นเซียน
ถูกต้องแล้วก็เลือกเลย
ครับ
เลือกว่าจะเลือกเล่นสายหลวงปู่โต๊ะสายเดียวเลย
ครับ
แล้วก็ห้อยปกมะขามองค์ละ 3,000 บาท
องค์แรกในชีวิตเลยป่ะ
องค์แรกในชีวิตเลยตอนนั้นเงินทุนเราน้อยพี่โอ๊ค
ครับ
มึงแสนกว่าบาท เราเริ่มจากพระหลักพันหลักหมื่นจริงๆนะ
ครับ
ซึ่งคนในวงการดูถูกเราเยอะมากดาเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอ่ะยังไม่เชื่อเลยว่าเราจะเดินทางมาจนถึงจุดนี้ได้หรืออยู่ได้นานขนาดนี้ดีกว่าเขาก็คงคิดว่าเอ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกไปเหมือนคนอื่นที่แฟนเล่นพ่อเล่น แบบนั้น
แล้วตอนนั้นนะฮะ ช่วงที่เข้ามาทำพระและเริ่มศึกษาพระกับพี่ชายอย่างเต็มตัวเนี่ย เคยไหมมีแวบหนึ่งไปดูเพื่อนเราอะโอ้ยนี่มันเป็นแอร์ว่ะโอ้ยอีนี่อยู่แบงค์ดูอีนี่แม่งได้ผัวรวยไปทำธุรกิจอะไรเคยมีแวบไหมว่าเฮ้ยกูมาทำอะไรอยู่วะเนี่ยเคยมีไหม
มี คือไม่เคยคิดว่า กูไปทำอะไรอยู่
ครับ
คิดแค่ว่าเราจะทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดเพราะเราเริ่มเร็วเราเริ่มเก็บหอมรอมริบตั้งแต่เรียนเราไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวกับแฟนเหมือนเพื่อนไปเที่ยวผับบาร์เหมือนเพื่อนหรือไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดเหมือนเพื่อน
ครับ
เรา ไม่ได้มีโอกาสแต่งตัวสวยๆไปทำงานขับรถก็คือแกะมหาเสน่ห์เพราะเป็นคนชอบแกะพระอยู่แล้วถ้าเห็นในคอนเทนต์ก็คือซื้อพระแกะพระเพราะพระแท้เงินต้องแท้
ครับ ครับ
แกะ สวยมากเลยแต่พอเราวางลงเนี่ย แตก3ส่วน
โอ้โห
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพี นะครับผมก็อยากจะกราบเรียนเชิญเพื่อนๆ FC ที่ชมรายการทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสมทบทุนสร้างพระอุโบสถนะครับที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่ตำบลบางตะวาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับโบสถ์นี้ก็มีการสร้างมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมก็อยากจะเป็นตัวแทนที่มีโอกาสช่วยประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนั้นร่วมสร้าง พระอุโบสถแห่งนี้ให้เสร็จนะครับเพื่อจะได้เตรียมเสบียงเตรียมกองบุญเตรียมทุนไว้ เลี้ยงจิตวิญญาณและเลี้ยงตัวในชาติหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะร่วมสมทบทุนนะครับทำบุญครั้งใหญ่นี้ก็โอนเงินมาที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรไปสอบถามที่พระอาจารย์แดงหรือทางวัดก่อนก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับโปรดดลบันดาลให้ท่านเพื่อนๆทุกคนและครอบครัวของทุกท่านนะครับมีความสุขสวัสดีเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขะพละ ปณิธานธนสารสมบัติตลอดกาลนานเทิน กราบขอบพระคุณ ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ